เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์
สวัสดีครับ พบกับ Big Talk Big Story วันนี้ผมอยู่กับคุณชัยฤทธิ์ยนต์เปี่ยมครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณวิษณุและก็แฟนเพจของ Post Today นะครับ
ครับการเมืองทั้งภายในประเทศและต่างประเทศนะ
ครับ
ก็ลุ้นกันอยู่นะ
เดี๋ยววันนี้คุณยังไม่บอกเลยนี่ฉากใหม่เปล่า
<laughs> ก็มีตั้งแต่เมื่อวานแล้ว <laughs> คุณชัยฤทธิ์ไม่ได้มา
เอามีเมื่อวานแล้วโอเคผมเพิ่งมาวันแรก โอเค
ครับการเมืองอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าตอนนี้ทั้งโลกก็ลุ้นนะฮะเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
ครับ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยการเมืองบ้านเราก็ยังร้อนแรงนะ
อ่า
โดยเฉพาะการนัดชุมนุมของกลุ่มราษฎร ซึ่งในวันนี้ก็ประกาศไปแล้วว่าเดี๋ยวจะ
ครับ
มีม็อบใหญ่นะ
เบิ่มเบิ่ม
ไม่รู้เบิ้มหรือไม่เบิ้มอะแต่ว่าม็อบใหญ่นะ
ครับ
ซึ่งวันที่แปดนะ
แปดก็วันอาทิตย์อีกสามวัน
วันอาทิตย์อีกสามวันนะว่าเดี๋ยวก่อนจะมาพูดกันถึงเรื่องของม็อบใหญ่ในประเทศไทยนะอัปเดตผลการเลือกตั้งของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
นะ ครับ อืม
อีกก่อนสักนิดหน่อยนะฮะเพื่อให้แฟนเพจของเราได้ได้ได้เข้าสถานการณ์นะครับ
ครับ จบหรือยังชนะหรือยัง
คือตอนนี้ก็ คะแนนก็ยังไม่ไปไหนนะเพราะว่า
อ๋อ
มันก็ยังเขาเรียกว่ายื้อกันอยู่นะ
ครับอืม
แล้วก็อาจจะมีการเกิดปัญหาจลาจลมีการ ทั้งสองฝ่ายก็อาจจะเกิดปัญหากันเกิดขึ้นนะหลายๆรัฐนี้มีข่าวมาอยู่แล้วนะครับว่า
ครับ ครับ
มีการจลาจลกันมีการ
อ่า
ตอบโต้กันแล้วนะโดยเฉพาะฝ่ายของทรัมป์
ครับ
ก็รู้สึกจะเลือดร้อนหน่อยหนึ่ง
ไอ้กลุ่มผู้สนับสนุนของแต่ละฝ่ายทรัมป์ก็ไม่ยอมรับนะนะอ่า
อ่า ครับ จนถึงขนาดนี้นะครับ
ครับ
ไบเดนนะ
อืม
มี คะแนนคณะผู้เลือกตั้งนะหรือ electoral vote เนี่ยนะครับอยู่ที่สองร้อยหกสิบสี่นะ
ครับอ่า
ก็โดนัลด์ทรัมป์ก็สองร้อยสิบสี่ใครได้สองร้อยเจ็ดสิบก่อนก็
ครับ ก็ขาดอีกหกนะ
อ่าคาดีหกซึ่ง
ครับผม หกคะแนน
บอกว่าที่รัฐเนวาดาเนี่ยห้ารัฐตอนนี้ที่ยังไม่ประกาศผลประมาณห้ารัฐนะฮะแต่ว่าที่เนวาดาเนี่ยก็มีคะแนนของไบเดนนำอยู่ซึ่ง
ครับ อืม
มีหกเสียงนะฮะซึ่งเนวาดาจะเป็นตัวแปรแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ ทางทรัมป์เองเนี่ย ทีมงานที่ปรึกษาของทรัมป์เองก็ได้ยื่นนะฮะต่อศาลนะครับเรื่องของการ
ครับ
ให้
อืม
นับใหม่ก็มีนะบางหน่วยหรืออะไรต่างๆแต่ตอนนี้ก็
ครับ ฮะ
ก็มีวิธีเดียวนะที่จะหยุดยั้งผลได้เนี่ยก็คือ
ก็คือร้องศาล
ร้องศาล
นี่เหมือนบ้านเราเลย <laughs> เพราะว่า
<laughs> บ้านเรานี่ยังร้องศาลไม่ได้นะ
สหรัฐอเมริกาว่าเป็นประชาธิปไตยนะคือก็ยื้อการเลือกตั้งทุกวิถีทางเหมือนกันนะ
ครับก็
กล่าวหาว่ามีการใช้บัตรการโกงการเลือกตั้งเหมือนกัน
อ่าแต่ว่ามันแปลกนิดหน่อยก็คือว่าคนที่เป็นประธานาธิบดีอยู่เนี่ยก็คือเป็นผู้มีอำนาจรัฐอยู่เนี่ยในมือเนี่ยนะกลับเป็นการร้องอีกฟากหนึ่งผู้ผู้ท้าชิง
อ่า ครับ อ่า เอาก็ก็เขาได้คะแนนน้อยกว่าเขาจะแพ้อยู่แล้ว
ก็ก็
<laughs> อย่างว่า
<laughs> แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะว่านี่คือเป็นการเมืองของระหว่างประเทศของโลกเลยทีเดียวนะ
ครับ ซึ่งก็มีผลต่อบ้านเราเหมือนกันนะอ่าครับ
ครับ ก็คิดว่าจะยืดเยื้อนะครับแต่ว่าต้องตามอย่างกระพริบนะวันต่อวันนะเพราะว่าอย่างเนี้ยทางอเมริกาตอนนี้ก็เริ่มที่จะ
อืม
เริ่มนับคะแนนหรือเริ่มกระบวนการในการที่จะให้การเลือกตั้งโดยให้จบลงเร็วๆที่สุดนะกระบวนการก็ไล่ไปตามกระบวนการซึ่งอพอเช้ามาเนี่ยเราก็คงจะทราบกันอีกหรือดึกๆคืนนี้อีกก็อาจจะมีความคืบหน้าของคะแนนมาอีก
ครับ อ่า มาลุ้นทุกเช้าอ่า ครับครับ
แต่ว่าดูท่าทางจะยืดเยื้อนะ
ฮะ
อ่ะ
โอเค
การเมืองโลกยืดเยื้อบ้านเรายืดเยื้อไหมคุณชลิต
ก็โหย้วยเลย <laughs> นะถึงว่าวันนี้ก็มีความคืบหน้านะอย่างมันมีสองเหตุการณ์
ครับ
เรื่องการตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์อันหนึ่งแล้วก็เรื่องของการประกาศท่าทีจะชุมนุมใหญ่
ครับ
การตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์เนี่ยคุณชวนหลีกภัยนะครับประธานรัฐสภาเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวนะว่าวันนี้ก็ขอโทษนะที่ไปเอ่ยชื่ออดีตนายกสามคนซึ่งต่อมาก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์โดยพรรคพลังประชารัฐว่าเอ๊ะนี่มาสกัดพลเอกประยุทธ์หรือเปล่า
ครับ
นะตั้งแง่เริ่มตั้งแง่แต่ละฝ่ายเริ่มตั้งแง่
ครับ
คุณชวนก็เลยบอกว่าขออภัยที่แบบเออเอ่ยนามหรือว่าไม่สุภาพเออคือกระบวนการมันยังแค่พูดคุยอยู่
ทาบทามพูดคุย
ทาบทามพูดคุยยังไม่ถึงขั้นในการตั้ง
ข้อเสนอแนะ ครับ
นะแต่วันนี้คุณชวนก็เห็นมีทิศทางที่ว่าจะไปพูดคุยกับประธานองค์องคมนตรีพลเอกสรยุทธ์จุลานนท์สุรยุทธ์จุลานนท์นะครับแล้วก็บอกว่าจะไปคุยกับอดีตประธานวุฒิสภาอดีตประธานผู้นำฝ่ายนิติบัญญัติอีก
สุรยุทธ์จุลานนท์ ครับ อีกหลายคน
อีกหลายคน
นะมีถึงอดีตนายกคุณธนินทร์ไกรวิเชียรด้วยนะถ้าสุขภาพยังแข็งแรง
ครับ อ่า ครับ
นะ
ก็ก็ทำให้เห็นว่ากระบวนการนี้เหมือนคุณชวนก็ออกแรงเยอะนะก็คือพยายามที่จะหาทางออกให้กับประเทศนะ
คือดูตอนนี้เหมือนว่ากรรมการสมานฉันท์เนี่ยนะครับหนึ่งฝ่ายค้านก็ได้ออกลูกไปแล้วว่าจะไม่ร่วมอาจจะไม่ร่วมนะ
ครับ อาจ
ผู้ชุมนุมเองก็ไม่เอาแล้วคือไม่ร่วมแล้วแต่ว่าทางคุณชวนเองเนี่ยก็ยังเดินหน้าประสานงานกับ
ครับ อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่ในอดีตที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีอะไรต่างๆแต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือว่าพอพูดถึงอดีตนายกรัฐมนตรีขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับทางฝ่ายของ
อืม อืม ครับ ครับ
สสพรรคพลังประชารัฐนะทั้งคุณศิระก็ดีคุณไพบูลย์นิติตะวันก็ดีออกมาถล่มเลย
อ่า อืม คือเหมือนกับเห็นแล้วนะนับหัวแล้วออกสามคนเนี่ยมีใครนะมี
คุณอภิสิทธิ์
คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมีพลเอกชวลิตยงใจยุทธแล้วมีคุณอานันท์
คุณ อ่าแล้วยังมีคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์อีก
เออเขานับสามคนเนี่ยเขาบอกสองคนเนี่ยชัดเจนว่าไม่เอาพลเอกบิ๊กตู่
ครับ
นะก็คือคุณอภิสิทธิ์ชัดเจนแล้วก็คุณอนันต์ชัดเจนส่วนบิ๊กจิ๋วเนี่ยไม่ค่อยชัดนะบิ๊กจิ๋วสองเดือนที่แล้วบอกสนับสนุนบิ๊กตู่อยู่นะแต่ว่าก็บอกจะสนับสนุนรัฐบาลเฉพาะกาลก็เลยเออ
ครับ แต่ว่า วันนี้เนี่ยเอ่อคุณเอ่อทางโฆษกพรรคพลังประชารัฐนะก็ออกมาแถลงนะย้ำความชัดเจนว่าไอ้ที่แสดงความเห็นเนี่ยนะ
ครับ อ่า เรื่องส่วนตัว
เป็นเรื่องของบุคคลนะไม่เกี่ยวกับพรรคพรรคยังยืนยันจะสนับสนุนคณะกรรมการสมานฉันท์อยู่นะครับแต่ว่าเรื่องนี้คุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็พูดนะคุณชลิตนะ
อืม แต่ อืม ครับ ครับ
บอกว่าตอนนี้เป็นเรื่องของสภานะเป็นเรื่องของประธานชวนนะไม่เกี่ยวกับรัฐบาลไม่รัฐบาลไม่ได้ตั้งกรรมการสมานฉันท์นะ
อ่า ครับ อืมอืม
รัฐบาลไม่ตั้งและยังไม่รู้ว่ารัฐบาลจะเข้าไปร่วมหรือไม่
ครับ ครับ
นะนี่คุณวิษณุทิ้งท้ายไว้อย่างนี้นะ
คือ เออ
ยังไม่รู้ว่ารัฐบาลจะเข้าไปร่วมหรือไม่
มันมันมีสองรูปแบบไงที่รูปแบบคณะกรรมการสมานฉันท์คือจะเอาเจ็ดฝ่ายเลยที่เกี่ยวข้องกับคู่ขัดแย้งทั้งหมดมานั่ง
ครับ ครับ
อีกฝ่ายหนึ่งไม่ใช่อีกอีกรูปแบบหนึ่งก็คือว่าไม่ใช่เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนได้เสียแต่ว่าให้มันเป็นคณะกรรมการ
ครับ
แล้วก็อาจจะไปเชิญผู้มีส่วนได้เสียเนี่ยมาคุยกันภายหลังอันนี้ก็เป็นสองรูปแบบนะวันนี้ก็ถือว่ามีความชัดเจนจากทางรัฐบาลว่าเอ้ยที่ออกมาพูดนะคุณศิระก็ดีอะไรเงี้ยไม่ใช่นะยังไม่ใช่จุดยืนของพรรค
ครับ
แต่อาจจะแบบว่ากังวลกังวล
ครับ
เริ่มมีความกังวลแต่ว่าพรรคเพื่อไทยผมเองมองว่าก็เปิดรูระบายนะถึงแม้ตอนแรกพรรคเพื่อไทยบอกว่าไม่ไม่เอาเลยไม่เอาเลยคณะกรรมการชุดนี้แต่ว่าคุณสุทินคลังแสงนะก็บอกล่าสุดว่าขอดูรายชื่อก่อนแล้วก็จะต้องดูว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยถ้าเกิดว่าคณะกรรมการสมานฉันท์มีข้อเสนออะไรพลเอกประยุทธ์จะเอาไหม
ครับ ครับ อืม ครับ
อ่ารับรับปากมาเลยเอาไหม
ครับ
เพราะว่าอาจจะดูแล้วเนี่ยคำนวณแล้วเนี่ยคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยไปไปมาอาจจะมีการเสนอเรื่อง ลาออกหรือไม่ลาออกเนี่ยมันเป็นข้อเสนอใหญ่ให้ให้บิ๊กตู่ลาออกหรือเปล่าใช่ไหมอาจจะมีข้อเสนอนั้น
นี่คือสิ่ง นี่คือทางรัฐบาลก็กลัวอยู่เหมือนกัน
เออกลัวไปไปมาเดี๋ยวจะเป็นแต้มต่อให้คณะกรรมการสมานฉันท์มาบีบรัฐบาลบีบนายกประยุทธ์นะ
อ่า ครับ นี่มีข้อเสนอที่น่าสนใจอีกอีกข้อเสนอนะของกรณีของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์วันนี้ก็เสนอแบบให้ออกพรกมาเพื่อรับรองกรรมการสมานฉันท์ก่อน
ครับ อ่า พรก พรกสมานฉันท์
อ่าคืออ่ารับรองเหมือนรับรองว่าข้อเสนอของกรรมการสมานฉันท์จะต้องไปปฏิบัตินะแล้วก็รับรองคือหมายถึงว่าให้หยุดนะในเรื่องของเอ่อในส่วนที่การจับกุมคุมขังอะไรต่างๆเนี่ยให้พักโทษกันก่อนคือออกพรบตัวนี้มารับรองคณะกรรมการสมานฉันท์ก่อนเลยคือให้มันมีคณะกรรมการที่ถูกต้องอ่าแล้วทุกคนต้องปฏิบัติตาม
อ๋อ ครับ อ่า ครับ อืม
นะแล้วก็ให้พักโทษ
อืม
ที่มีการชุมนุมที่ผ่านมาเนี่ยคือให้เอาพรกเนี่ยมารับรองกระบวนการ
อ่า ครับ อืม
ทั้งหมดเพราะมาอย่างนั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่ากรรมการสมานฉันท์ก็อย่างนั้นแหละ
ก็ ก็อย่างที่บอกแล้วไงว่า
ครับ
สิบกว่าปีเนี่ยเนี่ยตั้งแต่เสนอคณะกรรมการสมานฉันท์มาปีห้าสองห้าสามเนี่ยเกือบสิบชุดสามรัฐบาล
ครับ ครับ
ข้อเสนอต่างๆเนี่ยมันอยู่บนหิ้งหมดเลย
อ่ามันอยู่เป็นนิ่งหมดเลย
เออเหมือนเป็นการซื้อเวลา
ฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้ามันมองคือให้ออกพรกเลย
ครับ
อ่าออกมารับรองเลยว่า
บังคับไปเลย
บังคับเลยว่า
อ่า
เอาละให้มีคณะกรรมการชุดนี้ทุกคนต้องปฏิบัติตามถ้าไม่ปฏิบัติตามอาจจะมีผลอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
แล้วก็ให้พักโทษผู้ชุมนุมไปก่อนคือให้รับเลยให้รับตรงนี้ก่อน
อ่าอ่าอ่า
ที่ฟ้องศาลอยู่อะไรอยู่พอพรกประกาศมาก็จะต้องปล่อยตัว
ครับ
ทั้งหมดอะไรต่างๆก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าตรงนี้คือมันเหมือนกับว่าให้พักทุกสิ่งทุกอย่างก่อน
อืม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  ครับ
ให้หยุดก่อน
อ่าหยุดเว้นวรรคไปก่อน
อ่าแต่มีกฎหมายมารองรับนะไม่ใช่ปากนะมีกฎหมายมารองรับนะ
แล้วให้กรรมการ อ่าเดิน ครับ
โดยใช้พรกแทน
อ่าอ่า
อันนี้ก็ต้องไปดูว่ามีการขานรับกันขนาดไหนยังไงก็น่าสนใจนะว่าพยายามเพื่อต้องทำการพูดให้มันเป็นจริงเป็นจังเพราะงั้นถ้าไม่มีกฎหมายรองรับคณะกรรมการสมานฉันท์ก็แค่
ครับ ครับ อืมอืมอืม มันก็ไม่มีอำนาจนะพูดไปก็ไม่ฟังกันนะ
ไม่มีอำนาจไม่มีอะไร ครับ
ทีนี้ก็ต้องให้กำลังใจนะคุณชวนหลีกภัยนะในช่วงวันสองวันสามวันหรือว่าจนกว่าจะตั้งคณะกรรมการได้เนี่ยคือ เพื่อที่ต้องให้มีคณะกรรมการเพื่ออย่างน้อยมันคลี่คลายบรรยากาศความขัดแย้งมาให้เขาเรียกว่ารถไฟสองขบวนเนี่ยเห็นไหมกลุ่มผู้ชุมนุมก็ดีหรือว่า มีกลุ่มม็อบคณะราษฎรก็ดีอีกฝั่งหนึ่งก็มีม็อบเสื้อเหลืองเห็นไหมม็อบเสื้อเหลืองอาจจะมีกลุ่มที่สนับสนุนรัฐบาลก็ดีหรือว่าที่แสดงความจงรักภักดีก็ดีเนี่ยคือห่วงเรื่องการเผชิญหน้ากัน
ครับ
เพราะถ้าไม่มีทางออกไม่มีเวทีการพูดคุยกันเนี่ยมันพอเผชิญหน้าแล้วเกิดความรุนแรงระยะหลังเราเริ่มเห็นแล้วเริ่มจะมีความรุนแรงเล็กๆน้อยๆแล้วมีเสียงประทัดยักษ์มีเหมือนระเบิดที่การชุมนุมที่เดอะมอลล์ที่ท่าพระใช่ไหมเมื่อเมื่อหลายวันก่อนมาก็มี
ครับ
เนี่ยเรื่องระเบิดเรื่องอะไรเนี่ยเริ่มเห็นเห็นภาพอันนี้ต้องให้คณะกรรมการเนี่ยตั้งขึ้นมาได้และเดินหน้าไปสู่การคลี่คลายความขัดแย้งกันนะครับ
ครับ ครับเนี่ยครับ ที่ผมไม่ได้ให้รายละเอียดเรื่องของข้อเสนอคุณหญิงสุรัตน์นะที่เกี่ยวกับเรื่องพรกนะพรกนี่ก็มีสามหลักการคือหนึ่งพักการดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมเป็นการชั่วคราวสองให้เอกสิทธิ์คุ้มครอง
อ่า
ชั่วคราวกับผู้ที่เข้าร่วมคณะกรรมการชุดนี้เพื่อจะไม่ถูกฟ้องทั้งแพ่งทั้งอาญาคือมีอะไรก็มาพูดกันได้หมดเลย
อืม
ในเนี้ย ในคณะกรรมการสมานฉันท์เนี่ยนะคือพูดอะไรได้หมดเลย
ครับ อืม
สามก็สรุปผลการพูดคุยรายงานและเสนอต่อรัฐสภาเพื่อความเห็นชอบในประเด็นนั้นๆนี่เอาให้เป็นรูปธรรมอย่างนี้เลย
ครับ อืมอืม
อันนี้คือเป็นประเด็นที่ที่ มีการเสนอนะเพื่อต้องการทำให้คณะกรรมการสมานฉันท์เนี่ย
ครับ
เขาเรียกว่า มันมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผล
แล้วคุณว่าตั้งได้ไหมที่สุดแล้วคุณว่าตั้งได้ไหม
คือผมดูนะตั้งได้แต่ว่ามันอาจจะไม่มีประสิทธิภาพและไม่มีประสิทธิผลเพราะว่ามันเหมือนกับว่า
อ่า <laughs>
ม็อบเขาก็ไม่สนใจแล้วคุณชลิตนะม็อบเนี่ยแถลงเมื่อวานนี้นะบอกว่าไม่ร่วมสังฆกรรมแต่ว่าม็อบเนี่ยคือเขาก็เดินหน้าอยู่แล้วแหละเพราะว่าเขากลัวว่ายิ่งยื้อออกไปยิ่งมีปัญหาเพราะเขาตอนนี้เขาประเด็นหลักคือ
อ่า อ่าอ่า อืม ครับ
เอาให้พลเอกประยุทธ์ออกจากตำแหน่งไปก่อนนะหมายถึงว่านี่เท่าที่ฟังดูนะ
คือคือปลดกระดุมเม็ดแรกให้ได้ก่อน
ใช่คือเขาขอปลดกระดุมแรกก่อนอันนี้ที่อันนี้เราพูดตามข้อเสนอของของม็อบนะ
อืม ครับ ครับ
อ่าซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะเป็นประเด็นว่าให้ไล่พลเอกประยุทธ์ก่อนนะซึ่งเอาละเขาจะชุมนุมกันวันที่
อืม
แปดใช่ไหมคุณจริต
แปดนะวันอาทิตย์อ่า
อ่า
ครับ
ประเด็นสำคัญคือ เขาชุมนุมใหญ่กันเนี่ย
อืม
คุณชัยฤทธิ์มองว่ามันยังสามารถกดดัน พลเอกประยุทธ์ได้มากน้อยแค่ไหนมาถึงณวันนี้ถ้าเราดูดูดู
อืม
ลักษณะแล้วดูดูประมวลทั้งหมดแล้ว
ผมว่าดู ก็ น่าจะยากอยู่ไม่นะสมส่วนตัวนะผมประเมินนะ
อืม ครับ
คือยากคือว่าคือชัดเจนว่ามันแบ่งเป็นสองขั้ว
ครับ
ใช่ไหมไม่ใช่ว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการให้พลเอกประยุทธ์ลาออกนะแต่ว่าคือเหมือนตอนนี้รัฐบาลเขาตั้งหลักได้คือมันมีมีมวลชนอีกกลุ่มหนึ่งมาสนับสนุนมาแสดงความจงรักภักดีเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเห็นมันมีกำลังใจแต่ว่าโอเคแน่นอนว่าม็อบฝั่ง คณะราษฎรเนี่ยเขาก็หนาแน่นอยู่แล้วและการชุมนุมที่ประกาศเนี่ยผมก็คิดว่าเขาเป็นการหนึ่งเขาเรียกว่าเลี้ยงกระแสอยู่ใช่ไหมข้อเรียกร้องเนี่ยสาม เขายังยืนยันข้อเรียกร้องเดิมอยู่นะให้พลเอก บิ๊กตู่ลาออกนะแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์แต่ที่น่าสนใจเนี่ยวันที่แปดเนี่ยถึงแม้จะดูว่าเป็นการเลี้ยงกระแสแต่ว่าม็อบเขาบอกแกนนำเขาบอกว่าที่เขาประกาศในเพจนะว่าจะมีการเคลื่อนไหว เขียนจดหมายถึงพระมหากษัตริย์เนี่ยไอการเคลื่อนไหวคือเขานัดที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เนี่ยจะเคลื่อนไหวไปไหนเนี่ย
อืม
นะจะไปไหนจะไปทำเนียบรัฐบาลไหมจะไปสำนัก
จะไปจะไปส่งจดหมายจะไปส่งที่ไหนอันนี้ยังอุบไว้อยู่
พระราชวังไหม เออ ตรงที่ไหน อ่ะ
นะยังไม่ชัดนะว่าจะไปที่ไหน
แต่เรา มันอาจจะพอเดาได้ใน สามสี่ จุดใช่ไหมอาจจะเป็นเคลื่อนไปลานพระรูปไหมลานพระราชวังดุสิตไหมหรือจะไปทำเนียบรัฐบาลหรือจะไปแถววัดพระแก้ว
อ่า ครับ
ก็ สามสี่ จุดนี้แต่มันมีการเคลื่อนไหวนี่ถ้าเกิดจะไปที่ทำเนียบเนี่ยก็กลัวจะจะมีการเผชิญหน้าปะทะกันไหม
อืม มันไม่ใช่คุณจริตคือยากทั้งนั้นอ่ะไม่ใช่ว่า
เออ
คือพอเคลื่อนปุ๊บเนี่ยนะ
<laughs> เนอะ ใช่ไหม
มันก็ต้องยากทั้งนั้นแต่ว่าเอาละถ้าดูตามนี้คือว่าทางผู้ชุมนุมเขาก็ยืนกรานนะว่าเขาจะชุมนุมโดยสันตินะคือถ้าตำรวจเนี่ยกั้นอยู่เนี่ยผมบอกลักษณะของประเทศไทยก็คือปณีประนอมอาจจะอาจจะส่งตัวแทนไปก็คืออาจจะ
ครับ ครับ อืมอืม
ดูดูรูปแบบนะอันนี้หมายถึงว่าเราวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์ว่าการเคลื่อนไหวเนี่ย
ฮะ
ถ้าจะบุกไปทั้งหมดเนี่ยหมายถึงว่าถ้าผู้ชุมนุมจะไปทั้งหมดเนี่ยมันคงยากไงคุณจริตก็อาจจะ
อ่าอ่า
เจอตำรวจกั้นแถวไว้แล้วก็ส่ง
อ่าเป็นไปได้อันนี้
ส่งสมาชิกก็ไปแกนนำก็ไปคุย
ผมว่า เหมือนวันที่สิบเก้ากันยาที่บอกทำหนังสือที่น้องลุงไปส่งถึงอะไรนะอ่าสำนักเลขาพระราชวังอ่ะยื่นให้กับทางตำรวจแทน
อ่า อ่า ครับสำนักองคมนตรีอ่า
นะอาจจะเป็นรูปแบบนั้น เออหรือหรืออาจจะเป็นรูปแบบนั้นก็ได้เพราะผมเชื่อว่าม็อบเขาก็ประกาศจุดยืนเขาไม่ใช้ความรุนแรง
ใช่ครับ ครับ
ขณะเดียวกันรัฐบาลเองผมก็เชื่อว่าเขาก็ไม่อยากให้มีการใช้ความรุนแรงเกิดขึ้นเพราะว่ากระบวนการที่จะสร้างความสมานฉันท์เนี่ยมันกำลังเดินหน้าอยู่แล้วการแก้ไขรัฐธรรมนูญมันก็กำลังเดินหน้าอยู่มันอาจจะเป็นการเหมือนกับว่าเลี้ยงหรือว่ารักษามวลชนของตัวเองก่อนตอนนี้แต่ว่าอย่างว่าการเคลื่อนไหวของของม็อบทุกครั้งอ่ะมันก็เป็นห่วงหมดแหละใช่ไหมทั้งเจ้าหน้าที่ก็ดีทั้งมือที่สามอะไรก็ดีอันนี้ก็ต้องติดตามอีกด้านหนึ่ง
ครับ คือผมผมดูตอนนี้นะมันชักห่วงๆยังไงไม่รู้คุณจริตพอเริ่มหลังๆเนี่ยเริ่มมีอารมณ์ค่อนข้างแรงๆกันอยู่นะ
ครับ หมายถึงทั้งสองฝ่าย
คือคือ ทั้งคือคือเอาละฝ่ายฝ่ายที่คืออย่าไปพูดว่าฝ่ายไหนแต่เห็นแหละว่าว่าเวลาชุมนุมเนี่ยค่อนข้างมีอารมณ์กันไงแล้วก็เอ่อเริ่มมีประทัดยักษ์เริ่มแล้วอะไรทำนองเนี้ยมันน่ามันน่ากลัวอยู่นะ
นี่นี่ มันกดดันกันเองไง อ่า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  ใช่ใช่
คือตอนเนี้ยดูอารมณ์ดูอะไรต่างๆแล้ว รู้สึกว่ามันพอชุมนุมเข้าชุมนุมเข้าเนี่ยอารมณ์นะม็อบที่จะตั้งขึ้นมาอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะที่จะต้องรักษาความสงบให้ได้นะแต่ว่า ม็อบเองก็ต้องพยายามควบคุมอารมณ์นะต้องควบคุม
อืม
บรรดาผู้สนับสนุนเหมือนกันนะเราต้องมีการย้ำเตือนกันอยู่ตลอดเวลานะว่าให้สันตินะสันติจริงๆนะไม่ใช่ปากว่าสันติแต่ว่ากระบวนการอื่นๆเนี่ยมันอาจจะไม่สันติอย่างที่ว่านะอันนี้ก็ต้องก็ต้อง
ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ
อย่าให้มันเกิดการเผชิญหน้าเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยแน่นอนว่า ผู้ชุมนุมเองก็ยื่นเงื่อนไขไปสามข้อไม่ลดเพดานเลยเนี่ย
ครับอืม
แล้วก็พุ่งตรงไปก็เหมือนถวายฎีกาเนี่ยอันนี้ก็คือมาตรการสูงสุดแล้ว
ฮะ ครับ
จะหมายถึงมาตรการสูงสุดแล้วนะคุณจริตก็คือว่า
อืมใช่
ไม่ยื่นผ่านอย่างอื่นแล้วฉะนั้นเนี่ยพอตรงเข้าไปตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการเดิมพันใหญ่ของเขาล่ะ
ใช่ อืม
หมายถึงว่าพุ่งไปจุดสูงเลย
ฮะ
ไม่ไม่เอาละล่างๆเนี่ยไม่เอาละ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยก็ต้องดูว่ามันจะ มีผลยังไงอะไรต่างๆซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยก็
ครับ
อย่างที่คุณชลิตบอกก็คือว่า วันนี้พลเอกประยุทธ์เองเขาก็พยายามสู้สุดฤทธิ์เหมือนกันนะไม่ไม่มีประนีประนอมในลักษณะ
อืม อืม
ของการที่จะยอมรับเงื่อนไขได้โดยเฉพาะเรื่องของการลาออกจากตำแหน่ง
ครับ
ซึ่งซึ่งอันเนี้ยก็ต้องดูว่า จะยืนอยู่ได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรเพราะว่าเพราะว่าถ้าไม่ออกก็ต้องอยู่และอยู่ม็อบเองก็ก็รู้นะว่าไม่ใช่ง่ายนะในการเพราะว่าถ้าฟังดูแนวทางของม็อบเองเนี่ย
อืม ครับ อ่า ฟัง อ่า
ก็รู้ว่าการที่จะให้พลเอกประยุทธ์ออกก็ไม่ง่ายเหมือนกันฉะนั้นดูที่ว่า
ครับอืม
ใครจะ ยื้อกันได้นานมากน้อยแค่ไหนจะยื้อได้นานหรือพลเอกประยุทธ์จะจะยืนหยัดอยู่ในลักษณะนี้แล้วม็อบก็จะยกระดับไปเรื่อยๆอะ
ครับ อืม ครับครับ
แต่ว่าม็อบวันนี้ เขาเรียกว่า fighter เลยสูงสุด
ฮะ คือผมดูแล้วเนี่ยจากการที่แกนนำเขาติดคุกแล้วก็ได้รับการประกันตัวจากศาลมาเนี่ยนะหลายๆคนที่เป็นแกนนำระดับสำคัญคุณอานนท์ก็ดีน้องลุงก็ดีเพนกวินก็ดีไม้ก็ดีเนี่ยตอนนี้วันนี้ลุงกับเพนกวินได้รับการปล่อยอันนี้อยู่โรงพยาบาลแล้วออกมาแล้วนะวันนี้คืน
กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้วแต่ก็ยอมรับว่าเขาก็ยอมรับว่าเขาก็ต้องฟื้นร่างกายนิดนึงก่อน
ครับ ครับ
อันนี้ผมคิดว่ามันก็มีผลเหมือนกันนะถึงแม้จะมีแกนนำแถวแถวสองแถวสามนะไผ่ดาวดินหรือครูใหญ่ขอนแก่นอะไรนะ แล้วมวลชนก็ยังหนาแน่นเหมือนเดิมแต่ผมก็คิดว่ามันก็ยัง มันก็มีทำให้ระดับของการนำเนี่ยอาจจะลดลงนิดนึงแต่ก็ไม่มีผลต่อนัยสำคัญในการเคลื่อนไหว อันเนี้ยก็ยังดูต้องติดตามต่อนะครับส่วน
แต่ถ้าอ่าโอเคต่อเลยฮะคุณชลิต
นะ อันนี้ก็คือว่าเรื่องของมวลชนแต่ผมก็คิดว่าเรื่องของข้อเรียกร้องเรื่องลาออกเนี่ยฝั่งหนึ่งไม่ลาออกอยู่แล้วล่ะฝั่งหนึ่งก็ต้องม็อบไปแต่คราวนี้มันมีคดีที่น่าสนใจมา <laughs> อันนี้เริ่มมีการวิเคราะห์กันเยอะนะคดีศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานเขาบอกเขาจะตัดสินคดีบ้านพักของพลเอกประยุทธ์ที่ใช้บ้านพักค่ายทหารเนี่ย
ครับ
ว่าเข้าข่ายผลประโยชน์หรือเปล่าจะพ้นจากการเป็นคุณสมบัติของการเป็นนายกหรือเปล่า
ครับ
จะน่าตัดสินวันที่สองธันวา
ครับ
บางคนก็วิเคราะห์ว่าอันเนี้ย จะเป็นทางลงหรือเปล่า
ครับ
มาของอีกฝ่ายหนึ่งเดี๋ยวตัดสินให้พลเอกประยุทธ์ลาออกก็เหมือนกับการถอยลงโดยใช้คดีความเหมือนสมัย
ครับ
คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์โดนตอนนั้นโดนยุบพรรค
ครับ คือเขาพยายามจะเทียบเคียงกับ
พลังประชาชนใช่ไหม อ่า
คดีของท่านอดีตนายกสมัครสุนทรเวชนะเรื่อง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 ผัดข้าวผัด
ครับ
<laughs> ไปไปผัด
อ่าอ่าอ่าชิมไปบ่นไป
กินไปบนไปแต่ว่าผมดูนะยังไงก็ไม่น่าจะใช่
อ่า
คือไม่ที่หมายถึงว่าวิเคราะห์เอานะประเมินได้ว่าสถานการณ์ณขณะนี้เนี่ยถ้าจะไปหวัง
ครับ
พึ่งศาลเพื่อหาทางลงให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะตามที่มีการวิเคราะห์กันเนี่ยนะ
อืม ฮะ
ผมว่าเป็นไปได้ยากเพราะว่าสถานการณ์ณขณะนี้เนี่ยถ้าเราดูเองเนี่ย
อืม
สัญญาณในการที่จะให้ พลเอกประยุทธ์ออกจากตำแหน่งเนี่ยยังยังยังไม่มีอ่ะน้อย
ยังไม่มี
ยังไม่มีอ่ะสัญญาณนะสัญญาณนะ
สัญญาณจากรอบตัวเลย ข้างซ้ายข้างขวาข้างบนข้างล่าง
สัญญาณ สัญญาณเอาเอาเป็นว่าเข้าใจกันได้ว่าไอ้คำว่าสัญญาณเนี่ยมันคืออะไรนะยังไม่มีสัญญาณอะไรที่ทำให้พลเอกประยุทธ์ลาออกเว้นแต่เรื่องของม็อบที่เรียกร้องอยู่ณขณะนี้ที่จะให้ลาออกฝ่ายค้าน
ใช่ไหม เออ เออ เออไม่มีสัญญาณแถมยังมีสัญญาณให้เดินหน้าด้วยซ้ำ
อ่าฉะนั้นเนี่ยผมยังประเมินว่าไม่ใช่ทาง
อืม
เอ่อที่จะไปผมไม่ได้ตื่นเต้นอันนี้นะคุณชลิตนะ
ไม่แต่คุณอย่าลืมนะว่าเวลาผ่านอีกหนึ่งเดือนเนี่ยตรงเนี้ยโอเคว่าถ้ามียังไม่มีสัญญาณก็ดีแต่ว่าม็อบเนี่ยเขาก็จะไปกดดันเรื่อยๆใช่ไหมถ้าผมเป็นแกนนำม็อบเนี่ยผมก็อาจจะไปต้องไปกดดันเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญหรือว่าชี้เห็นเนี่ยเดี๋ยวจะมีสองมาตรฐานหรือเปล่าใช่ไหมเนี่ยดูคอยดูจับตาดู
ก็ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรก็ว่าเพราะว่าเพราะว่าถึงตอนนั้นแต่ว่าอันนี้เราประเมินประเมิน
คือถึงเวลานั้น อืม เป็นไปได้ไหมมันอาจจะทำเออ
ประเมินถึงตอนนี้ว่ามันยังไม่มี ประเด็นที่จะไปจนถึงวันที่สองแต่ว่าเอาละจากจากนี้ไปมันอาจจะมีอะไรพลิกผันหรือมันจะมีอะไรกดจนพลเอกประยุทธ์อาจจะเขาเรียกว่าหลังพิงกำแพงแล้วต้องหาทางลงอย่างนี้ก็ไม่รู้
อืม อ่าฮะ
อาจเป็นไปได้แต่ว่าตอนนี้ผมยังมองว่าไม่ใช่ยังไม่ได้มีประเด็นเหล่านี้แต่ว่าสถานการณ์การเมืองบ้านเราเนี่ยมันพลิกผันไว
อืม อืมครับ
นะ มันอาจจะอยู่ๆวันเดียววูบลงไปเลยก็ได้
เผลอๆถ้าม็อบเขาลุกฮือขึ้นมาในช่วงหนึ่งเดือนจากนี้ก่อนถึงคดีความเนี่ย
อ่า ก็ต้องดูเลยครับเพราะว่าอย่างที่บอกกันไว้หลายครั้งแล้วก็วิเคราะห์กันประเมินสถานการณ์เพราะองค์คาพยพของรัฐบาลเนี่ยมันมีแต่เรียกแขกตลอดมันไม่ค่อยจะเพิ่ม
อ่า เรียกแขกกันนะ
เอ่อ เรียกแขกหมดอะก็คือว่า
อ่า คุณศิระคุณไพบูลย์อ่า
องค์คาพยพอะไรต่างๆเนี่ยทั้งหมดนะฮะหมายถึงว่าฝ่ายที่ชุมนุมสนับสนุนอีกฝ่ายหนึ่งก็ดีนะหมายถึงว่าเหมือนกับรัฐมันมันถูกมองว่ารัฐบาลพยายามสนับสนุนไงมันก็เลย
ครับ อืม
พากันไปคือหมายถึงว่าจับกันอยู่แล้วก็กลายเป็นคู่ขัดแย้งที่เห็นภาพชัดไงมันก็เลยทำให้เห็นว่าแม้ว่าจะมีเสียงสนับสนุนอยู่ก็ตามแต่ว่าเขาทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็มองว่านี่แหละก็คือเป็นระบอบประยุทธ์หมดฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการต่อสู้กันเนี่ยก็
อ่า ครับ อืม ครับ
ก็ แน่นอนนะรัฐบาลย่อมได้เปรียบในส่วนของ กลไกของรัฐ
อ่าครับ
การอำนวยความสะดวกเรื่องม็อบก็ดีเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยแน่นอนฝ่ายโน้นอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำไป
อืมอืม
นะหมายถึงว่าสามารถที่จะขนคนมาหรือว่าสนับสนุนฝ่ายที่ตัวเอง
ครับ
มาเชียร์ตัวเองเนี่ยได้มากกว่าอันนี้ก็คือว่า
ครับ อืม
ถ้าเทียบเรื่องของจำนวนคนกันเนี่ยนะ
ฮะ
ผมก็ยังมองว่าทางรัฐบาลสามารถ เอามาได้มากกว่าด้วยครับไม่คุณจริต
อ่าแล้วก็ในตามจังหวัดต่างๆอะไรที่มีการอืมครับ
อ่าเอามาได้มากกว่าอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้ก็คือหลายๆครั้งอ่ะคุณจริตมันก็การเอามาหรือการทำม็อบอ่ามาสนับสนุนหรือเขาเรียกว่าคู่ขนานเนี่ยเหมือนกับว่ามันไม่ได้รับการยอมรับสักทีเดียวนะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูว่าว่าว่าเป็นยังไงในท้ายที่สุดแล้วว่าว่าผลจะเป็นยังไงแต่ว่านาทีนี้เมื่อม็อบเขาประกาศ
อืม อืมครับ
วันที่แปดนะ
อืม
จะเดินหน้า
อืม
แต่นี้เดินหน้าแล้วเนี่ย
ครับ
ไฟเตอร์เลยสูงสุดของเขาคือเหมือนยื่นฎีกาเลยคุณชลิต
ฮะ แต่อย่าลืมนะครั้งก่อนเนี่ยเขาก็ไปสถานทูตเยอรมันบางคนบอกว่าสูงสุดแล้ว
นะ ครับ
มาอันนี้ก็ลงมา
ไม่หรอกมันคือคือม็อบเนี่ยมันมันก็แน่นอนนะมันมันจะไป
คือ ผมอาจจะมองว่ามันอาจจะมีมุกในการเล่นไปเรื่อยๆได้
ใช่ครับใช่ครับต้องต้องต้องยกระดับแหละ
นะมันอาจจะหมดนี้เดี๋ยวจะไปเรื่อยๆเพราะว่าวิธีการกลยุทธ์อะไรเนี่ยมันจะคิดได้หลากหลาย
ครับ
ก็อาจจะต้องดูแต่ว่าอันนี้ก็ต้องยอมรับวันที่แปดเนี่ยก็ถือว่าเหมือนกันถวายฎีกา นะ
คือวันที่แปดเนี่ยถามว่าทำไมเราถึงหยิบมาพูดกันเพราะว่าแน่นอนว่าม็อบยังไม่ได้ชุมนุมใหญ่มานานพอสมควรแล้วนะที่ผ่านมาก็อาจจะชุมนุมย่อยนะมีการชุมนุม
อืม ครับ
เหมือนกับว่าเอาละชุมนุมแบบไม่เต็มสูบแล้วกัน
อืม
เพราะว่าเหมือนเมื่อก่อนนัดหลายท้องที่หลายจุดหลายอะไรต่างๆแต่ว่ารอบนี้เหมือนจะแสดงพลังอีกครั้งหนึ่งแน่นอนมันไม่ได้เป็นจุดแตกหักหรือจุดอะไรละแต่ว่ามันก็อยากจะระดมพลว่ามาแล้ว
ฮะ
คนจะเยอะไหมอะไรไหมมันวัดกันหลายอย่างนะวันวันที่แปดนี้ก็คือว่า
อืม ครับครับ ครับ
กระแส
ยังเท่าเดิมไหม
ม็อบยังยังเท่าเดิมไหมอะไรยังไงเสียมากกว่า
ยังแข็งแกร่งยังมากกว่าเดิมไหม
อ่ามันยังไม่ได้เป็นตัวชี้วัดอะไรที่ที่ว่าจะฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดแพ้หรือไม่แพ้อะไรยังไง
อ่า อืม ก็ที่บอกว่ามัน มันเป็นการเลี้ยงมวลชนอยู่เลี้ยงประเด็นอยู่อ่า
อ่า ก็อาจจะสตาร์ท
ครับ
อีกทีหนึ่ง <laughs> ก็คืออาจจะดูว่ามันจะเดินหน้าไปได้ขนาดไหนยังไงอะไรต่าง
อ่า ครับ
ผมว่านี่คือนี่คือประเด็นที่ที่ทำให้เห็นว่าเออวันที่แปดนี้อาจจะต้อง โฟกัสกันนิดหนึ่งเพราะว่าม็อบไม่ได้ชุมนุมนานและก็แกนนำเองก็
ครับ ก็เป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งละ
อ่า อ่ารุ่นใหม่หมดแล้ว
อืม ครับ
คือจริงๆนะแกนนำเนี่ยเอ่อที่ประกาศตัวเมื่อวานเนี้ยก็ถือว่าเป็นแถวสองนะ
อืม
อ่าเพราะแถวหนึ่งก็ยังนอนอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็ออกไปแล้ว
ไม่เดี๋ยวแถวหนึ่งอาจจะเข้ากลับเข้ามาใหม่ก็ได้
แต่ทั้งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูนะครับว่า เอ่อแกนนำที่ยุทธศาสตร์ทุกคนเป็นแกนนำเองเนี่ย
<laughs> ครับ
มันก็ยังรู้สึกว่าสร้างแนวร่วมได้มากกว่า
อืม
ที่จะที่จะ
มันก็เรียกปลุกปลุกอารมณ์ร่วมของประชาชนทุกคนได้ในความฮึกเหิม
ล็อกแกนนำ อ่าใช่ครับแล้วทุกคนอยากไปพูดอยากพูดอะไรก็พูดเนี่ยอันเนี้ยมันมันสร้างให้
อ่าอ่า
เกิดแกนนำ
ครับ
โดยธรรมชาติสูงมากขึ้นนะแต่ว่าอาจจะดูแล้วการพูดอาจจะไม่เก่งอาจจะภาษาอาจจะไม่สุภาพบ้างอะไรบ้างอย่างที่หลายคนมองว่าเป็นจุดอ่อนเป็นจุดสำคัญอะไรต่างๆก็
อืม ครับ
ก็ก็อันนี้เขาก็ถือว่า สร้างแกนนำตามธรรมชาติเพื่อไม่ต้องการให้แกนนำหลักๆเนี่ยบอบช้ำมากหมายถึงว่าติดคุกมากมีคดีมากก็ลดโทนลงไปให้คนที่อยากอาสาขึ้นมา
อืม ครับ อืม อืมอืม
อ่าอย่างเงี้ยก็คือเป็นกลยุทธ์ของม็อบ
ครับ
แนวใหม่แล้วกัน
อ่าอ่า
นะครับอ่ะทั้งหมดนี้ก็ต้องติดตามนะครับว่าวันที่แปดวันอาทิตย์นี้นะครับว่า ทางม็อบเองจะมีมาตรการอะไรออกมาหลังจากที่ ไปยื่นแล้ว
ครับ
นะและจะมีมาตรการในการกดดันมากน้อยแค่ไหนจะยืดเยื้อหรือไม่ยังไงแต่ผมอาจจะยังมองไม่ยืดเยื้อนะคุณชลิตนะวันที่แปดเนี่ย
ฮะ ก็ก็คิดว่าวันเดียวเหมือนกัน
อ่า
นะวันเดียวอืม
ก็ม็อบก็อาจจะบอกว่าวันเดียวกลับวันเดียวกลับถ้าเป็นส่วนใหญ่
อ่าเพราะเขาชุมนุมอย่างนี้อยู่แล้วอืม
อ่าแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยก็ต้องติดตามนะครับว่ากรรมการสมานฉันท์เองตกลงแล้วเนี่ย
อืม
จะสำเร็จหรือไม่
ครับ
นะม็อบจะ รอบสองเนี่ย จะแรงร้อน
จะกด อืม
แค่ไหนอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่
ครับ
เราก็จะต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องกันแล้วกันนะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับขอฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ของธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับซึ่งเป็นผู้ อุปถัมภ์รายการของเรานะครับก็ ทางธนาคารนะครับได้ออกสลากออมทรัพย์นะครับธสชุดเกล็ดดาวนะครับก็มีสโลแกนนะครับได้ออมได้ดอกได้ลุ้นแถมได้บุญแบบไม่รู้จบกับสลากธสชุดเกล็ดดาวหน่วยละ ห้าพัน บาทนะครับเงินต้นครบดอกเบี้ยดีมีสิทธิ์ลุ้นทุกรางวัลนะครับ ทุกเดือนนะครับรวมยี่สิบสี่งวดนะครับ โดยรางวัลที่หนึ่งมีมูลค่าสูงถึงหนึ่งล้านบาทรวมถึงยังมีรางวัลเลขท้ายสองตัวสามตัวและรางวัลเลขท้าย เลขสลับเลขท้ายนะครับเมื่อฝากครบกำหนดสองปีจะได้ผลตอบแทน ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเปิดจำหน่ายเมื่อวันที่ยี่สิบที่ผ่านมาแล้วนะครับสำหรับลูกค้าใหม่ที่ยังไม่เคยซื้อสลากจะต้อง ทำการเปิดบัญชีก่อนนะครับมันเป็น G ออมทรัพย์นะเพื่อลงทะเบียนที่ Mobile Application G เอช บี All ที่สาขาธนาคารอาคารสงเคราะห์ทั่วประเทศนะครับ ส่วนลูกค้าที่เคยซื้อแล้วนะครับ ซื้อสลากกับธนาคารแล้วเนี่ยก็สามารถซื้อสลากผ่าน mobile application นะครับ จี เอช บี All ได้เลย และที่สำคัญนะครับ เงินจากการขายสลากดังกล่าวนะครับ จะนำไปปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเพื่อสร้างโอกาสทำให้คนไทยได้มีบ้านได้ง่ายขึ้นนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์โทร ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้าพัน และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงค์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ นี่เป็น
ครับ
โครงการดีๆจากธนาคารอาคารสงเคราะห์ ซึ่งเป็นธนาคารที่ทำให้คนไทยได้มีบ้านนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ผมกับคุณชัยฤทธิ์ต้องลาไปก่อนครับ
อ่ะ
พบกับเราได้ใหม่นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารบ้านของคนไทย
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story